สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินจะพยากรณ์ดาวพระพุธดวงเดียวนะคะ ขยับเป็นสามจังหวะ แบบเสิร์เดินเร็วสองครั้งนะคะ ผิดปกติสองครั้งเลย แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะไปเข้าฮอต เป็นตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตานิของเจ้าชะตา ลัคนาราศีกุมเนี่ยแอดว่านะ เป็นสองเด้งนะเพราะในภพเรือนที่เจ็ดเนี่ย เวลาที่พระพุธเข้าไปเนี่ย มันมีตำแหน่งที่เขาเรียกว่าอุดมนระ แม้จะเล็งดวงชะตานะคะ แต่ก็ไปเล็งกับดาวคู่สมพลอีก แอดว่าจังหวะเนี้ยดีนะ สำหรับลัคนาราศีกุมเนี่ย โชคดีหลายๆจังหวะอยู่อย่างเช่น พระเสาร์ทับเรือนตัวเองคนอื่นเขาโดนหนัก แต่ลัคนาราศีกุมแอดบอกเลยนะว่าเจ้าชะตาปรากฏว่ามันเป็นองค์เกณฑ์นระอย่างเงี้ย เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในเรื่องของ อ่าวิชาชีพหรือความสามารถส่วนตัว ในทันทีที่พระเสาร์อยู่อย่างนี้ ถ้าเจ้าชะตามีความรู้ความสามารถอะไรบางอย่าง เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในแบบดัง ในลักษณะที่ ถ้าทำอะไรเป็นช่องเป็นทางเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ก็ดัง จะเป็นเซลล์จะขายโน่นขายนี่อะไรต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีคนเชื่อ จะพูดหรือจะทำอะไรเขาเรียกว่าเกิดความมั่นมั่นคงมั่งคั่งและดังได้และดีได้ด้วยตัวเอง เพียงแต่ว่ากุมจะต้องต่อสู้กับสัญชาตญาณในช่วงระยะเวลานี้ที่ดาวสั่งไว้ว่า ดาวไม่ได้สั่ง ดาวบอกผลไว้ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ เบื่อหน่ายกับชีวิต ไม่อยากทำอะไร ขี้เกียจไม่อยากออก ไม่อยากพูด เพราะดาวพระเสาร์มันดันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณ มันเลยมีเรื่องอีหลักอีเหลือประมาณว่าอยากจะปลีกวิเวกแต่มันปลีกไม่ได้นะคะ หลายๆอย่างจะประสบความสำเร็จนะ ดังนั้นเจ้าตาทำงานให้มันให้มันเกี่ยวกับเรื่องของความวินาศก็ได้ อยู่เบื้องหลังวางแผนนะคะ เป็นคนจริงๆระดับผู้บังคับบัญชาก็เป็นเรื่องของการอยู่เบื้องหลังนะ งานเบื้องหลังทุกอย่าง งานลับงานห้องแลบ งานวิจัย งานต่างๆที่มันอยู่เบื้องหลังความสำเร็จต่างๆเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างมากแอดมองนะจะมันเป็นเรื่องของวิชาความรู้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยจะสร้างชื่อเสียง แล้วก็ทำให้เจ้าชะตาเกิดหลักทรัพย์ขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ แล้วยิ่งคนที่อายุเกิน สี่สิบห้า นะ แอดมองว่าปังนะ พระเสาร์ทับลัคอะ ส่วนลักษณะของพระฤหัสเนี่ย ที่อยู่ในเรือนที่สาม ของเจ้าชะตาเนี่ย แอดก็มองว่าส่งผลดีเพราะว่ามันเป็นดาวราชาโชค คือมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แอดมองว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยควรจะได้รับสิ่งดีๆ หลายๆคนบอกว่ายังไม่ได้รับสิ่งดีอย่างแอดมินบอกเลย เรื่องร้ายๆทำไมไทยตรง คุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและเปลี่ยนแปลงการกระทำในวันนี้ลองลองนั่งนึกดูว่าเราทำอะไรซ้ำๆซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ไหม เราอยู่ในเราอยู่ในเส้นทางที่ มันไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองไปรับราชาโชคอย่างที่แอดมินบอกไหม ลองค่อยๆคิด ลองค่อยๆตัดสินใจนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเรายังอยู่ในเส้นทางซ้ำๆ เจ้าตาพยายามเปิดเส้นทางใหม่ของตัวเองด้วยการเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ เรียนเพิ่มเติมในเรื่องใหม่ๆ พฤหัสอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นราชาโชคแสดงว่าเปิดโอกาสให้เจ้าตาไปติดต่อไปสื่อสารในสังคมใหม่ๆ ไปพูดไปเจรจาไปเรียนรู้กับคนอื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จดาวเจ้าเรือนตัวเองจับกุมรุมคู่อยู่กับดาวพฤหัสบดี เป็นตำแหน่งเทวีโชคในเรือนสหัชชะ แม้ตัวเองนะคะจะรู้สึกว่า ไม่อยากไปไหน เพราะดาววินาศทับลัคนาอยู่ แต่เจ้าชะตาก็เดินทางน่าดูเหมือนกัน หรือไม่งั้นวินาศทับลัคนามีโอกาสเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้าน ที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการทำงาน จังหวัดประเทศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในสองปีครึ่งนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เรามาคุยเรื่องพระพุธเพราะแอดกำลังจะบอกเหมือนกับบอกลัคนาราศีอื่นๆว่าในขณะที่ดาวต่างๆเดินไม่ดีพระพุธในซีกซ้ายเนี่ย เดินแล้วได้เกณฑ์ดีตลอด เรามาดูกันนะคะพุธของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยยกเข้าสู่เรือนปุตตะ พุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะและพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะแสดงว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้บุตรหลานบริวารเปลี่ยนโรงเรียนหรือเปลี่ยนที่เรียนหรือเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะเป็นจังหวะที่ เขาจะต้องจบจากที่เดิมไปเริ่มที่ใหม่อะไรอย่างนี้นะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับบุตรหลานบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าหรือบางคนกับบุตรหลานบริวารลาออกเอ่อไม่ใช่บุตรหลานบริวารสิลูกน้อง ลูกน้องลาออกนะคะหาลูกน้องใหม่ ปรากฏว่าเจ้าชะตา ได้พบลูกน้องใหม่ที่ค่อนข้างดีนะคะบางคนนะคะอปุตตะ ดาวเจ้าเรือนพระพุธเนี่ยเป็นดาวมรณะด้วยเป็นดาวปุตตะที่เป็นเกษตราธิบดีด้วยบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรในช่วงระยะเวลานี้ถ้าพุธคุณไม่เป็นกาลีก็จะต้องบอกว่าคุณมีโอกาสแล้วล่ะ ที่จะได้บุตรหลานบริวารเพิ่มขึ้น คุณมีโอกาสแล้วล่ะหลังจากที่รอมานานนะคะคุณมีโอกาสแล้วล่ะที่จะได้บุตรหลานและบริวารที่ดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีหัวคิดทันสมัยช่วยเหลือริเริ่มสร้างสิ่งต่างๆให้แต่ในกรณีของคนที่มี ดาวพระพุธเป็นดาวการีจรก็ระมัดระวังเกิดเรื่องของสัตว์เลี้ยง ลำบากที่จะต้องดูแลที่จะต้องสั่งสอนนะคะ เนี่ย สงสัยว่าพ่อแม่น้องหยกเนาะ พุธเป็นกาลีหรือเปล่าลูกเลยเป็นแบบนี้เนาะคะ ก็ดูแล สั่งสอนบุตรหลานบริวารของเราให้ดีจัดการให้ดี บางคนเลี้ยงสุนัข บางคนเลี้ยงอะไรช่วงระยะเวลานี้ระวังเขาออกไปกัด สำหรับคนที่พุธเป็นกาลีนะ เกิดเรื่องรำคาญใจ ก็คือกัดแล้วเราก็ต้องไปชดใช้อะนะคะ บุตรหลานบริวารสร้างหนี้สร้างสินนะคะ บริวารไม่ดี เนี่ยพุธเป็นกาลี แต่ถ้าพุธไม่ใช่นี่ต้อง ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการได้ลูกน้องใหม่ ได้บริวารใหม่ ถ้ามีบุตรหลานมีบริวารก็ต้องบอกว่าเขาพึ่งพาได้ ถ้าแบบรอคอยมานาน พยายามแล้วไม่ท้องสักทีช่วงระยะเวลานี้คนในครอบครัวท้องนะคะ หรือตัวเจ้าชะตาคู่ครองคนรักท้องคุณจะได้มีบุตรหลานมีบริวารมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะ ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็ ทำตัวแบบเหมือน ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยเป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในเรือนปุตตะ แอดทำนายเพิ่มให้ว่า ช่วงระยะเวลานี้มันเหมือนกับว่าเจ้าชะตาเนี่ยได้คู่ครองที่อายุน้อยกว่าหรือคู่ครองคนรักเนี่ย เอาแต่ใจตัวเอง แต่มันเป็นการเอาแต่ใจตัวเองที่เขานำโชคลาภความสำเร็จมาให้อยู่ พอพุธหรือว่าเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเป็นเกษตรก็แสดงว่าคู่ของเจ้าชะตาบางทีมีโอกาสถูกหวยนะคะ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ดูแลคู่ แต่คู่ก็ประสบความสำเร็จ คู่ครองคนรักเนี่ยประสบความสำเร็จมาให้เจ้าชะตา อาจชื่นใจ นะคะ หลังจากที่พระพุธเข้าไปอยู่ในเรือนนี้ก็สุขสดใสเกี่ยวกับเรื่องของคู่ เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ เออ ลัคนาราศีกุมนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาเล่าให้แอดมินฟังซิว่า เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพุธเข้าในวันที่สิบแปดเนาะ แต่ว่าพระอาทิตย์เป็นราชาโชคเนาะ ถ้าร่วมทุนร่วมหุ้น หรือซื้อกับคนที่อายุต่าง อ่า คนที่ต่าง ต่างเพศเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสถูกนะ ราศีกุมมีใครถูกหวยไหมเนาะ มีโอกาสนะคะ พอหลังวันที่สิบแปดก็ยังมีโอกาสอยู่ เพราะว่าพุธจะอยู่ตรงนี้จนข้ามเดือนมิถุนาไปเลย พุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวง โชคลาภความสำเร็จอะไรต่างๆ โดดเด่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยการซื้อหวยรวยเบอร์ก็มา การลงทุนต่างๆ ได้เงินปันผลกลับมา เรื่องของความสำเร็จในเรื่องบุตรหลานบริวาร หรือบุตรหลานบริวารที่เติบโตแล้วเนี่ยนำเงินทองโชคลาภมาให้ก็ได้นะคะ พอสี่วันที่สี่กรกฎาคม พระพุธขยับย้ายเข้ามาพบเรือนนี้ก่อนหน้านั้นนะคะ พระอาทิตย์ อ่ามาพระอาทิตย์ แอดทำไมมองพระอังคารเป็นพระอาทิตย์ทุกที พระอังคารนะคะ พระศุกร์นะคะ ขยับในวันที่สามสิบมิถุนายน พระพุธเข้ามาอยู่ในเรือนอริโดดๆเลยนะคะ มรณะเข้าเรือนอริ ในฐานะตำแหน่งมรณะหรือคนที่เป็นกาลีตอนนี้ผ่อนคลายนะคะ เกิดเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จ เขาเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็หาย เกิดเรื่องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ปรากฏว่าเป็นการโยกย้ายที่เริ่มดีขึ้น เพราะว่าพระพุธเข้ามาอยู่ตรงนี้เป็นคู่มิตร ปรับตัวดีขึ้น จัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ บุตรหลานบริวารที่ดื้อในระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาได้พูดคุย ปรับความเข้าใจปรับทิศทางกันดูกันและในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของการงอนงอกแงกคุยกันแบบก็ภาษาคู่มิตร เจ้าชะตาสามารถที่จะเจรจาต่างๆแก้ไขปัญหาที่มันอยู่ในเดือนมิถุนายนเนี่ยออกมาได้นะคะ ช่วงระยะของต้นเดือน อ่า ต้นเดือน ต้นเดือนกรกฎาคมหรือว่าวันที่สี่นะคะ ที่พระพุธขยับย้ายเนี่ย เข้าสู่ภพเรือนอริเนี่ย สิ่งที่จะพบก็คือเจ้าชะตาเนี่ย ช่วงระยะเวลาเนี่ย ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ เจ้าชะตาแก้ไขได้ สิ่งที่ต้องระวัง ดาวอริหรือภพเรือนอริ แอดก็จะต้องทายสิ่งที่ต้องระวังอยู่แล้วระวังเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยง เพราะแอดเตือนตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว ระวังมันหาย ระวังมันเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวข้างหนึ่งเป็นปุตตะ ดาวข้างหนึ่งเป็นมรณะ สำหรับที่คนที่เป็นกาลีด้วย หรือสำหรับคนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวพุธเข้าสู่ภพเรือนอริ แล้วอยากจะทำให้สบายใจ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าที่ที่บ้าน ไหว้เจ้าที่ที่บริษัท ไหว้ศาลพระภูมิอะไรแบบนี้ค่ะ แอดมองว่ามันเป็นเรื่องของการคอนเน็กง่ายนะคะ Six Sense หรือในช่วงระยะเวลานี้บางคน อาจจะต้องไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของมรดก เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งทรัพย์สิน แล้วดาวมันเป็นคู่มิตร การเจรจาต่างๆในขั้นต้นอาจจะเป็นปัญหา อาจจะมีอุปสรรคให้ในการพูดคุยการเจรจาขอให้เป็นการเจรจาที่มีสตินะคะ แล้วก็พูดจาแบบว่าไม่ไม่หักหลังไม่รุนแรง เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจานั้น หลังจากที่พระพุธเข้าเนี่ย พระเกศย้ายนะคะ เข้าไปรวม เกตเข้าไปรวมด้วยนะคะ ช่วงจังหวะที่เกตเข้าไปรวมแอดมองว่ามันเกิดความสำเร็จในการพูดคุย เพราะว่าเจ้าชะตามีวาทศิลป์และสามารถที่จะพูดคุยเกลี้ยกล่อม ดังนั้นมันมีเรื่องของการชนะศัตรูอยู่ในช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ทีนี้พระพุธเนี่ยจะย้ายอีกทีหนึ่ง มามีตำแหน่งเป็นมหาจักรและราชาโชค อยู่ในเรือนปัตตนินะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าของใหญ่ของมีราคาจากคู่ครองคนรักแน่ๆ หรือเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาได้เงินปันผลได้หลายสิ่งหลายอย่างจากคนที่ร่วมทุนคนที่ร่วมหุ้นนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาอะไรต่างๆก็ปรากฏว่าได้สร้างชื่อเสียง ถ้าทำมาอย่างประจำสม่ำเสมอการติดต่อสื่อสารหรือการทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงเงินทองมีทิศทางในการทำงานต่างๆค่อนข้างดี ในช่วงของวันที่ปลายปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ เรื่องของความรัก ดาวพระศุกร์เนี่ยเข้าเรือนปัตตานีมีโอกาสสมหวังมีโอกาสแต่งงานสำหรับคนที่ดูกันมานานนะคะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามและเป็นโชคลาภแบบปึกๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีไหมก็ต้องบอกว่ามีปะทะปะทังพระอังคารเป็นคู่ศัตรูอยู่ในเรือนพระอาทิตย์เนี่ยมีเรื่องของการ คือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งใช้คำพูดคำจาประหัตประหารจิตใจกันเนี่ยก็ได้เพราะมันเป็นคู่วิวาทะอยู่ในเรือนปัตตนินะคะเจ้าชะตา คู่ครองคนรักหุ้นส่วนมีโอกาสปะทะกันแต่มีโอกาสที่จะเจรจากันสำเร็จและมีโชคลาภจากคู่ครองคนรักจากหุ้นส่วนมันเหมือนกับการต้องปรับความเข้าใจกันด้วยความรุนแรงแต่แอดว่า มีสติกับความรุนแรงนั้นสักนิดหนึ่งแล้วมันจะไม่ออกนอกแถว คือเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่าตอนที่พระพุธเข้าสู่ภพเรือนปัตตานิแล้วมันมีความร้อนของพระอาทิตย์เนี่ยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยอยากจะพูดจาอยากจะเจรจาในลักษณะแตกหักรุนแรงเกลียดเป็นเกียรติ รักเป็นรักนะคะไม่อยากจะประนีประนอมกับใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแอดมินบอกเลยว่า มันไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวที่แบบจะวิวาทฟาดปากกันอยู่ในเรือนปัตตานีนะคู่ครองคนรักแต่คุณก็มีดาวที่เป็นคู่ธาตุน้ำเจรจาด้วยความลุ่มลึก ใจเย็นยิ่งจะทำให้เจ้าชะตามีเสน่ห์มันแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหนนะคะถ้ามีสมาธิมากนั่งสมาธิปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาคุณก็จะมีสติในการเลือกคำพูดออกจากปากเราได้รวดเร็ว ช่วงระยะเวลาที่ ชาวลัคนาและราศี กุมเนี่ย ดาวสามดวงของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนเนี้ยแอดมองว่าเจ้าชะตาสามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง smooth ได้เพราะว่าดาวพระศุกร์หรือว่าเจ้าเรือนสู่พระหรือว่าเจ้าเรือนพันธุของคุณเนี่ยค่อนข้างมั่นคงเป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนปัตตานี การรวมกันนะมันจะทำให้เจ้าชะตาเข้มแข็งเสมอแต่ถ้าเกิดคุณเอาพระอังคารไปหักล้างนะคะการพูดการเจรจาต่างๆเอากฎระเบียบไปจับโดยที่ไม่แบบว่าไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่ปลนในช่วงระยะเวลานี้คือมองให้ดี สหัชชะมันเป็นเอกสารสัญญาก็ได้สมมุติมันผิดก็ไม่ต้องไปจับให้มั่นคันให้ตายแค่ให้เขาไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขสำหรับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานด้วยกันนะคะให้เขาไปแก้ไขให้โอกาสเขาแต่อย่าใช้วิวาทะที่มันแบบรุนแรงเพราะมันจะเสียหายไปเลย ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ย เลือกได้นะตอนเนี้ย จะใช้คู่หกสี่หรือใช้คู่หกสาม จะใช้ดาวสามในเรือนหนึ่งหรือใช้ดาวสี่ในเรือนหนึ่งหรือใช้ดาวหกในเรือนหนึ่ง ถ้าเจ้าชะตาใช้ดาวดีไม่ใช่ดาวปะทะแอดมองว่ามันจะประสบความสำเร็จมากเพราะพระพุธมันเป็นตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคมันได้โชคลาภจากการเจรจามันได้โชคลาภจากการพูดมันได้โชคลาภจากการ อ่าประนีประนอมกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่เป็นบริวารคนที่เป็นลูกน้อง เห็นไหมคะโชคลาภความสำเร็จมันก็จะมา มีโอกาสนะซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันกับคู่ครองคนรักมีโอกาสตั้งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นปึกแผ่นในครอบครัวเจ้าชะตามีโอกาสแม้กระทั่งช่วงระยะเวลานี้นะคะทำอะไรต่างๆกับหุ้นส่วนกับคู่ครองกับเพศตรงข้ามที่ร่วมทุนร่วมหุ้นกันน่ะ มันประสบความสำเร็จ มากๆเลยนะพระพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเจ้าชะตา มีสติให้มากใช้ลักษณะของไหวพริบต่างๆที่ได้มาจากพระพุธในช่วงระยะเวลานี้นะนะทำให้เจ้าชะตาพัฒนา ในทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยผ่านการเป็นคู่เสน่ห์ผ่านการเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ผ่านและมาถึงตำแหน่งมหาจักรราชาโชคในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นลักษณะของผู้ประสานสิบทิศเลยค่ะคุณจะได้รับความร่วมมือจากบริวารคุณจะมีบริวารรักใคร่คุณจะจัดการกับบริวารที่ไม่ดีออกไปได้คุณจะราบรื่นในการประกอบกิจการงานของคุณต่างๆที่มันใช้พื้นฐานจากการพูดการเจรจาไม่ว่าคุณจะไปเป็นเซลล์ไม่ว่าคุณจะเป็นคนค้าขายไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานคนทำงานก็จะมีเรื่องของตัวหนังสือเอกสารสัญญาการเขียนการพูดการแม้กระทั่งในในช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณเป็นอะไรดารานักร้องนักแสดงที่ผ่านการแสดงออกผ่านการเจรจาผ่านการใช้วาทศิลป์ก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ดาวพระพุธที่อยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยแอดบอกเลยนะ ว่าไปตรีโกณกับดาวพฤหัส แล้วก็ตรีโกณกับเรือนลาภะซึ่งเจ้าเรือนก็เป็นราชาโชคอยู่เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาต้องบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้ ขอให้มีสติและคุณจะมีความฉลาดรอบรู้ขอให้มีศีลธรรมมีเหตุผลถูกต้องกฎเกณฑ์คุณจะเป็นที่นับถือและประสบความสำเร็จ เป็นที่นับถือของคนในสังคมและประสบความสำเร็จก็เป็นในลักษณะที่สานสัมพันธ์กับบุคคลรอบตัวแล้วสามารถพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองขึ้นไปได้นี่ดาวพุธดวงเดียวนะเดินสั้นๆแต่ส่งผลให้เจ้าชะตาสองเดือนเพราะฉะนั้นมีกำลังจิตมีกำลังใจในการรับมือกับทุกปัญหาค่ะแอดแยกดาวออกมาเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยดาวดี ดาวไหนที่มันแย่เนี่ยแอดจะไม่ได้ไปพูดถึงแยกออกมาแต่ทำนายออกไปให้เจ้าชะตา ระวังตั้งรับในการทำนายในแต่ละเดือน แต่เห็นว่าบางคน โอ้โห อันเนี้ยเนี่ย ฟังแล้ว อ่อนแรง เพราะฉะนั้นในแยกดาวดีออกมาตีให้ดังนะคะ เจ้าชะตาจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองและก้าวเดินต่อไป ในเดือนหน้าและเดือนต่อๆไป ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับการรับฟังมาจนถึงนาทีนี้ แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ